สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะจ๋าก็มีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะจ๋าก็จะเป็นมีตัวเลขนะคะ สรุปโค้งสุดท้าย แล้วก็ระวังเลขนี้จะอั้น แล้วก็เลขนี้นะ ถ้าเจ้าไม่อั้นก็ระวังไว้เลยนะคะ แน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนที่อยากได้มะขามกวน มะขามสุกแบบแกะเปลือกนะคะ จะเป็นสีทอง จะเป็นประกายทอง ซึ่งสีทองเนี่ยจะหวานนะคะ ประกายทองนะจะติดเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มะขามกวนนะคะ อร่อยมากนะคะ บอกเลยอร่อยมากนะ ก็ เอฟ ซี ที่สั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งซ้ำเยอะ แล้วก็ใครที่อยากได้เป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ เอาไปเป็นของฝากเนาะว่า เอาไปฝากญาติพี่น้องนะคะสำหรับคนเฒ่าคนแก่เนี่ย เออเอาไปเป็นของฝากให้สำหรับแบบพ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยดีมากนะคะ คือเอาไปไว้กินกับข้าวได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะโค้งสุดท้าย เอาสรุปก่อนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็สรุปออกมานะคะ ซึ่งตัวที่สรุปนะคะโค้งสุดท้ายงวดสิบหกธันวาจะมีสามแปดมีสามศูนย์ หนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะคะห้าชุดนะห้าชุดอันนี้จะเป็นชุดสรุปนะคะ ถ้าชอบนะคะในห้าชุดเนี้ยอ่าเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งนะคะ ซึ่งอ่าตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่ชอบ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช่นะคะ ก็ดูไว้นะคะ ถ้าหากว่าไม่อั้นจะไม่อั้นก็จัดได้เลยนะคะสำหรับแนวทางนี้ ชุดสรุปโค้งสุดท้าย ก็เป็นตัวเลขที่จ๋าจับนะคะ จับมาจากชุด ของแอดแต่ละท่านนะคะ แล้วก็จับเอามาเทียบนะคะ มาเทียบแล้วค่ะเนี้ยก็ดึงออกมาว่า แต่ละแอดอะจับชนตัวไหนแล้วจ๋าไปชนกับแอดตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จับชนกันออกมา มาต่อนะคะสำหรับระวังนะคะ ชุดระวังเลขนี้จะอ่านงวดวันที่สิบหกธันวานะคะ ก็ดูไว้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านเนาะ ชุดสามตัวจะมีแปดหนึ่งสี่กับเก้าสี่สองมีสองชุดนะคะ อ่ะก็ตัดออกมานะคะ จะมีแปดหนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็แปดสี่อันนี้นะคะจะตัดออกมาจากชุดสามตัว ส่วนสองตัวต่อมาก็จะเป็นสี่สองกับสามแปดอันนี้ก็ให้ระวังไว้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงนะคะว่าความชอบใช่ไหม ก็ชอบตัวนี้นะ อ่ะเอาไปเสี่ยงกันดูนะคะเอาไปดูนะคะ เพราะว่าแนวทางนะคะ แนวทางแต่ละงวดอ่ะเออมันมันก็จะมีแปลงๆกันไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามก็ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะ อาจจะมีมะขามกวนมะขามสุกแบบแกะเปลือกมะขามแช่อิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะมี มะขามสุกแบบแบบเป็นฝักนะคะสุกหมูเนี่ยก็เดี๋ยวรอ confirm อีกรอบนะคะรอก่อนนะคะ วันที่ สิบห้า สิบหก นี้แหละนะคะเดี๋ยวจะ confirm ว่ามะขามสุกแบบอ่าเป็นฝักอย่างเงี้ยอ่าที่ที่ที่ยังไม่แกะเปลือกอ่ะเออเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาเยอะมากนะคะแล้วก็มะขามหมูก็ถามมาเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวรอ confirm จากทางสวนก่อนนะคะ สำหรับอีกหนึ่งชุดสุดท้ายของวันนี้นะคะระวังเลขนี้เจ้าไม่อั้นนะคะหมดตัวนะคะก็เอาไปเสี่ยงกันดูหางเดียว แต่ว่ายังไม่มีวี่แววเลยยังไม่ได้ยินข่าวนะคะว่าชุดนี้จะอั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าให้ระวังไว้นะถ้าเจ้าไม่อั้นนะคะเลขนี้ก็จัดได้เลย อ่าสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ อย่าลืมนะคะ add ไลน์นะมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง เนาะหรือที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งทางคลิปนะคะถ้าไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจนะคะหรือถ้าใครเป็นเพื่อนจ๋าใน Facebook นะคะก็น่าจะได้รับข่าวสารอยู่นะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงนะคะสวัสดีค่ะ